สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ยายเอียดจะพามาทำหมี่กรอบพี่น้องยายเอียดจะพามาเฮ็ดหมี่กรอบ หมี่กรอบ น้ำมะเขือเทศสีแดงนะคะ พี่น้องนะคะ นี่ก็คือเส้นหมี่นะคะ นี่ก็คือเส้นหมี่นะคะ นี่นะคะ พี่น้องเราซื้อมานะคะ แล้วก็มาฉีกแบบนี้นะคะ พี่น้อง แล้วก็มาฉีกแบบนี้นะคะ ฉีกออกนะคะ นี่พี่น้อง เพื่อที่เราจะได้ทอดแล้วก็เขาจะไม่ติดกันเป็นแพนะพี่น้องเนาะ แล้วก็จะทยอยทอดทีละน้อยนะคะ ทีละเล็กทีละน้อยนะคะ จะเป็นหมี่กรอบแบบสวยงามนะคะ เส้นหมี่สวยงามเนาะแล้วก็จะเอามาฉีกนะคะ พี่น้องฉีกให้มันได้2 ถุงนะคะ เพราะว่ายายซื้อมา2 ถุงเนาะ ฉีกให้ออกจากกันแบบนี้นะคะ นี่พี่น้องนะคะ ฉีกแล้วก็เราจะเอาไปทอดในน้ำมันที่ร้อนๆนะคะ พี่น้องนะคะ เดี๋ยวมาชมกับยายนะคะ แล้วก็ น้ำหมี่กรอบนะคะ พี่น้อง น้ำหมี่กรอบมีอะไรบ้างนะคะ นี่ก็คือวัตถุดิบน้ำหมี่กรอบนะคะ น้ำหมี่กรอบวันนี้ยายเอียดใช้ น้ำมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศสีแดงนะคะ หมี่กรอบจะทำเป็นน้ำสีแดงนะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีผงปรุงรส มีน้ำตาลนะคะ ยายเอียดจะเติมน้ำมะนาวนะคะ พี่น้อง น้ำมะนาวจะให้ความเปรี้ยวนะคะ จะให้ความเปรี้ยวตัดหวานตัดเปรี้ยวแล้วก็ตัดนัว3 อย่างนะคะ นี่พี่น้อง เดี๋ยวติดตามชมกับยายนะคะ ยายจะมาทำน้ำ หมี่กรอบให้ชมนะคะ ในน้ำสีแดงนี่นะคะ เดี๋ยวมาชมกับยายเอียดนะคะ ค่ะมานะคะ พี่น้องน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ ต่อไปยายเอียดก็จะเอาหมี่ลงไปทอดให้ดูนะคะ นี่นะคะ พี่น้อง นี่นะคะ เวลาน้ำมันเขาร้อนจัดนะคะ พี่น้อง แล้วก็รีบเอาขึ้นนะคะ พี่น้องนะคะ นี่นะคะ ก็จะสีสวยแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเอาทยอยเอาลงนะคะ พี่น้องนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะทอดหมี่ให้กรอบก่อนนะคะ เราถึงจะเอาไปราดน้ำนะคะ เดี๋ยวมาชมตอนที่ยาย ทอดเสร็จนะคะ ทอดให้ชมทอดให้ชมนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่พี่น้องนะคะ หมี่กรอบหมี่กรอบนะคะหมี่กรอบแบบนี้แหละนะคะ ยายก็จะทอดให้เสร็จเดี๋ยวมาดูตอนที่ยาย ราดซอสนะคะ พี่น้องนะคะ ตอนที่ยายทอดเสร็จแล้วก็ราดซอสนะพี่น้องเนาะนะคะ นี่นะคะ นี่ก็คือตอนที่น้ำมันร้อนๆเราจะทอดแบบนี้นะคะ นะคะ พี่น้องนะคะ ค่ะมาอีกรอบนะคะ ต่อไปนะคะ พี่น้องนะคะ อันนี้ก็คือน้ำซอสนะคะ น้ำซอสมะเขือเทศสีแดงนะคะ ที่ยายเอียดจะทำเป็นน้ำของหมี่กรอบนะคะ ต่อไปยายเอียดก็จะมาใส่ ยายเอียดก็จะมาใส่ ผงปรุงรสลงไปพี่น้อง ผงปรุงรสลงไปเลยซองนึงนะคะพี่น้องซองนึงนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ พี่น้อง น้ำตาลประมาณครึ่งกิโลนะคะใส่ลงไปนะคะ นี่นะคะ เราจะเอาไปเคี่ยวนะคะ พี่น้องเราก็จะเอาไปเคี่ยวนะคะ ต่อไปนะคะยายเอียดก็จะมาใส่น้ำมะนาวนะคะ นางเอกของเราของหมี่กรอบ สีแดงของยายเอียดก็คือน้ำมะนาวนะคะ พี่น้อง นี่ก็คือส่วนที่เรา บีบออกเนาะบีบออกแล้วนะคะ เราจะมาใส่ใน น้ำ หมี่กรอบนะคะ นี่พี่น้องน้ำมะนาวนะคะยายเอียดก็จะใส่ ทั้งหมดมันมีอยู่4ลูกนะคะยายเอียดใส่หมดเลยนะคะ เราบีบแล้วนะคะ เราจะทำเป็นน้ำมะนาวสดเนาะพี่น้องเนาะ เราก็จะได้3รสนะคะ มีเปรี้ยวนะคะ มีเปรี้ยวนะคะ มีนัวแล้วก็มีหวานนะคะ เราจะไปเคี่ยวเนาะพี่น้องเนาะขาดเหลืออย่างเราก็ทยอยใส่นะคะ ถ้ามันไม่เปรี้ยวก็บีบมะนาวใส่อีกนะคะ พี่น้องนะคะ ถ้ามันไม่นัวก็คือนะคะ ใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ ถ้ามันไม่เปรี้ยวนะคะ ก็ใส่น้ำมะนาวเนาะนะคะ ไม่หวานก็ใส่น้ำตาลเนาะพี่น้องยายเอียดจะเอาไปเคี่ยวนะคะ พี่น้องยายเอียดจะเอาไปเคี่ยวให้ข้าวเหนียวนะคะ เคี่ยวเหนียวเหนียวแล้วก็จะเอาไปราดใส่ตัวหมี่กรอบนะคะ พี่น้องเดี๋ยวมาชมกันนะคะ เดี๋ยวมาชมค่ะนะคะ เดี๋ยวจะไปเคี่ยวก่อนนะคะ เคี่ยวไปนะคะเคี่ยวให้ข้าวเหนียวนะคะ เคี่ยวไปเคี่ยวไปให้ข้าวเหนียวนะคะ เราถึงจะเอานะคะ รสชาติได้แล้วนะคะ รสชาติเปรี้ยวหวานนัวนะคะ3รสได้แล้วนะคะ อีเอกก็จะเคี่ยวนะคะ ต่อไปก็จะเคี่ยวให้เหนียวนะคะ เคี่ยวให้เหนียวนะคะ เราถึงจะเอามาโรยใส่กับหมี่กรอบนะพี่น้องเนาะนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนที่ยายเคี่ยวเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะมาชงนะคะ มาชงใส่กับหมี่กรอบนะคะ พี่น้องนะคะ เดี๋ยว มาชมกันนะคะ นี่นะคะข้นไปพี่น้องเคี่ยวไปนะคะ ข้นไปเคี่ยวไปจนข้าวเหนียวนะคะ พี่น้องนะคะ ถ้าน้ำไม่เหนียวนะคะ จะทำให้หมี่กรอบเราอยู่ได้ไม่นานนะคะ พี่น้อง ถ้าเราเคี่ยวนานๆมี น้ำซอสเราก็จะ เข้มข้นนะคะหมี่กรอบมันก็จะไม่ยุบตัวนะคะ นี่นะคะ พี่น้องนะคะ หมี่กรอบก็จะยังคงความกรอบเพราะว่าน้ำเขาเหนียวนะคะ ถ้าน้ำไม่เหนียวก็คือเขาจะยุบตัวนะคะ เราจะเคี่ยวให้เข้าได้นะคะ ให้เขาเหนียวเหนียวนะคะ พี่น้องนะคะ เดี๋ยวมาชมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ พี่น้อง ต่อไปยายเอียดก็จะมาโรยนะคะ จะมาโรยน้ำหมี่ใส่หมี่กรอบนะพี่น้องเนาะนะคะ จะมาโรยนะคะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะ นี่นะคะ พี่น้อง ยายเอียดก็จะโรยแบบนี้นะคะนี่พี่น้อง โรยโรยโรยแบบนี้นะคะ แล้วก็จะชงนะคะพี่น้อง ก็จะชงเขานะคะ ให้เขาเหนียวนะคะ ให้เขาเหนียวนะคะ ให้เขาเหนียวทั่วๆนะคะ ให้เขาทั่วๆนะคะ พี่น้องนะคะ ชงให้เขาทั่วๆแบบนี้นะคะ ชงให้ทั่วๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเอาไป ตัวไหนที่มันได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่เอียดก็จะเอาไปใส่อีกหนึ่งไว้หนึ่งอีกหนึ่งถาดนะคะ ตัวนี้เราชงแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาชงอีกนะคะ พี่น้อง ชงไปให้เขาทั่วๆนะคะ พี่น้อง ชงให้ทั่วๆนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูตอนที่ยายชงเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ พี่น้อง ก็จะส่งไปแบบนี้ละให้เขา ทั่วถึงนะคะนี่พี่น้องนะคะ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ กรอบมากเลยนะคะกรอบกรอบแซ่บแซ่บแซ่บกรอบกรอบเดี๋ยวมาดูตอนที่ยายแพ็คกล่องนะคะ ยายอยากจะแพ็คกล่องให้ชมนะคะ ตอนนี้เราก็ราดก่อนเนาะราดน้ำซอสให้ทั่วนะคะ นี่พี่น้อง ได้แล้วเราก็จะมาพักไว้แบบนี้นะคะ นี่นะคะได้แล้วนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะมาพักไว้นะคะ เพื่อเตรียมบรรจุกล่องต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาชมตอนที่ยายเอียดทำเสร็จนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้องมาเบิ่งกันนะคะเดี๋ยวอีกจักรอบเอาจักรอบเบิ่งนะคะ มาจักรอบจักรอบเบิ่งกันนะนะคะ นี่พี่น้อง แบบนี้นะคะ ก็จะชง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 ให้ทั่วเลยนะคะ นี่โอ้เหนียวดีเหนียวดีกรอบอร่อยครอบแคบครอบแคบเลยนะคะนี่พี่น้อง แบบนี้นะคะเดี๋ยวก็จะชงไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ พอเสร็จแล้วมาดูตอนที่ยายแพ็คใส่กล่องนะคะ สวยงามสวยงามนะคะ สวัสดีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พี่น้องนะคะ หมี่กรอบ หมี่กรอบมะนาวหมี่กรอบราดมะนาว น้ำมะนาวเสร็จแล้วนะคะ พี่น้องมากินน้ำยาเอียดนะคะแซ่บนะคะ มันจะออกสามรสนะคะ พี่น้อง มีออกนัวมีออกเปรี้ยวแล้วก็ หวานนะคะ พี่น้องสามรสเนาะอร่อยนะคะ พี่น้องยายเอียดทำได้ทั้งสองถาดใหญ่ ๆ เลยนะคะ เราจะทำเอาไปใส่บาตรกันเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่ เอาไปแจกพี่แจกน้องแล้วก็เอาไปใส่บาตรกันแล้วก็เอาไปขายพี่น้อง ขายก็ได้นะคะ พี่น้องนะคะ นี่ยายเอียดเคยทำขายนะคะ พี่น้องนะคะ ยายเอียดทำขายมาแล้วนะคะ ออกตลาดทำขายมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ มาเห็ดลงเนาะพี่น้องเนาะมาเห็ดลง YouTube ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนะคะ ว่าสูตรที่ใส่น้ำมะนาวจะเป็นอย่างไรและรสชาติยังไงนะคะ นี่แบบนี้นะคะ ออกรสชาติเปรี้ยวหวานนัวเปรี้ยวหวานนัวขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่น่ารักทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะเอียก็ขอขอบคุณนะคะ ถ้าชอบก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งแต่กระติ๊งติ๊งเลยได้พี่น้องเด้อนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ สวยๆแซ่บๆสวยๆแซ่บๆอร่อยหอมมะนาวนะคะ มะนาวก็มะนาวสดจากสวนของเรานะคะมาชิมค่ะมาชิมกับยายเอียดนะคะ หวานมันเค็มนัว สูตรน้ำมะนาวค่ะขอบคุณค่ะ นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะมาชิมมาชิมพี่น้อง อร่อยมากอยากให้ชิมนะคะ สูตรน้ำมะนาวนะคะยายใส่น้ำมะนาวนะคะไม่ใช่มะนาวขวดนะคะพี่น้องเป็นน้ำมะนาวนะคะน้ำมะนาวสดๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ